ไหนบอกว่ามันจะไปโจมตี มาซิดอนไง อะไรเนี่ยไอ้ ยิงแม่งเลย <laughs> หงุดหงิด สวัสดีครับมาลุยต่อเลยนะครับนะ settler ผมก็ประจำการตรงนี้แล้วแล้วผมก็จะสร้างเมืองเลยนะ โอเค แล้วไม่รอช้าผมสร้างเขตศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เลยนะครับนะบวกสี่ โอเคแล้วผมก็เผยแพร่ศาสนาเลย โอเคนะครับตรงนี้ builder เสร็จแล้วนะ ถ้าผมไปช่องนี้เดี๋ยวผมจะมาสร้าง water mill นะแล้วผมก็จะไป ตรงช่องนี้นะครับเพื่อตัดทำการตัดป่าตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะลงจะวางเขต เขตเขตอะไรวะเขต เขตวิทย์ตรงนี้นะครับโซวอนนะ ผมจะสร้าง water mill หรือว่า granary ดี water mill แล้วกันนะครับแล้วก็ผมก็จะตัดตรงนี้เลย นะ ช่วยไปหนึ่งตานะครับ ผมมาสร้างฟาร์มตรงนี้ก่อนนะหนึ่ง สองจะได้ boost ตัว irrigation เร็วๆนะครับ โอเค boost ตัว construction เสร็จแล้วนะ แล้วก็ใช้ความสามารถ Anansi ตรงนี้เลย ก่อนอื่นผมเปลี่ยน Civic ก่อนนะเป็น โอ้ไม่มีอันอื่นให้เล่นเลย ไป record history ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้เลยโชว์
A man on a horse is
แล้ว construction เสร็จภายในสี่ตาเนอะ ทีเนี้ยยูคลิดผมจะข้ามดีไหม นะมัน boost boost แค่สองเทคโนโลยีซึ่งไม่ได้เยอะมากอะไรนะ ข้ามดีกว่าปะแต่ถ้าผมพลาดผมอาจจะ boost education ไม่ได้เนอะ เออไม่ข้ามแล้วกันนะเอาแล้วกันไม่เป็นไร นะผมจะได้ boost ตัว education ด้วยแล้วผมก็ใช้ความสามารถนะครับ boost military tactic แล้วก็ mathematics นะ เดี๋ยวผมเอา engineering เอา construction ก่อนนะครับสามตาแล้วเดี๋ยวไป mathematics แล้วก็ education เลยนะ โอเค เดี๋ยวตัดไม้ตรงนี้ต่อนะครับสร้าง granary เสร็จแล้ว ต่อไปสร้าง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 เดี๋ยวผมสร้างฟาร์มนี้ก่อน นะ ตรงนี้หนึ่งตา
I've lived through some terrible things in my
โอเค record history เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดู Great Scientist หน่อย คนนี้ไม่ค่อยมีอ่าไม่ค่อยโดดเด่นอะไรนะ เออผมไปตรงนี้ไปตัดไปตัดสร้างเหมืองตรงนี้นะ กับ Civic ผมไป Game and Recreation นะส่วน Governor เดี๋ยวผมจะเอาพิงกาล่ามาใส่แล้วกันนะ ผมสร้าง Library ต่อเลยนะห้องสมุดนะครับ อันนี้ผมเผยแพร่ศาสนาต่อ นะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้มาข้างล่างตรงนี้นะ เป็นพิงกาล่าแล้วกันนะแต่เดี๋ยว ไว้เมืองที่สองนี่แหละแต่เดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะเอาพิงกาล่าไปไว้ในเมืองหลวงผมอยู่ดีนะครับ Policy card ผมจะเอาการ์ด Inspiration ออกนะใส่การ์ด Natural Philosophy นะครับให้ค่าวิทย์เพิ่มสองนะ ผมว่าใส่การ์ด Builder อยู่นะ นะยังใส่การ์ด Builder อยู่แล้วกันนะครับ
The four building people who cannot find.
โอเค Construction เสร็จแล้วเกม Game and Recreation ก็เสร็จแล้วนะครับ ไป defensive tactic ต่อได้เลยนะ แล้วไหนดูซิว่า ผมมาสร้างฟาร์มแกะตรงนี้นะครับ นี่ผมตัดเลยนะโช แล้วเดี๋ยวต่อไป irrigation ต่อเลยนะครับ โอเค library เสร็จแล้วนะห้องสมุดเสร็จแล้วเรียบร้อย จริงๆ สร้าง settler อีกคนเลยกว่านะ เดี๋ยวผมใส่การ์ด settler อันนะใช้สิบใช้แปดตา โอเค settler คนนี้ถึงชายฝั่งสักทีนะครับ ก็สร้างเมืองเลยนะ boost ตัว เอ่อ เรียกว่าอะไรวะ boost ตัว sailing นะนี่ผมสามารถสร้างโซวอนตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวเมืองนี้ผมสร้าง โอกอส obelisk ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค
Thousands have lived without love.
ทีนี้ผมว่าผมประกาศเป็นเพื่อนขับ Powermaker ดีกว่า ได้ไหม ได้ เยี่ยมถ้าโอ้ Powermaker พร้อมที่จะประกาศสงครามกับอเล็กซานเดอร์ด้วยนะ เออ อันนี้ทำอะไรไม่ได้ Fortify ไปนะครับ ผมมาเผยแผ่ศาสนาเมืองนี้ก่อน โอเค ผมได้ สิบสอง สี่สิบสอง โกต่อตาเนี่ย ได้ ยี่สิบสี่ มาจากศาสนาของผมนะ ดีมากเลยนะครับ นะ Irrigation เสร็จแล้วนะ ผมสามารถ ตรงนี้เพิ่มประชากรเป็น เจ็ด นะ แล้วก็ลง Government Plaza ได้เลยนะ แล้วผมก็สร้าง Settler ไปก่อนนะ เจ็ด ตานะครับ เดี๋ยวผมสร้างฟาร์มตรงนี้ ผมย้ายแมกนัสมาอยู่เมือง ไม่เอาดีกว่านะ สร้าง settler ตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน เราค่อยว่ากัน ไม่เป็นไร โอเค Irrigation เสร็จแล้วนะครับ ไปไป Engineering แล้วกันนะ จะได้ Research ให้เสร็จนะครับ โอเค อันนี้หนีมา ตรงนี้ผมใช้เงินซื้อ Old God Obelisk ได้เลยนะ ก็จะใช้เงินซื้อไปเลยนะครับนะส่วนตรงนี้ผมผมจะตัดเร่งเร่งโตนะครับ เร่งโตเร่งโตกับเร่งอาหารนะ ก็สีเลยกัน แล้วก็ไม่ใช่ผู้ผิด แล้วก็ตัดป่าแล้วกันนะ ตรงนี้ผมจะสร้างฟาร์มดีกว่านะ เพราะว่าฟาร์มตรงนี้จะทำให้ผมได้ได้อาหารเพิ่มอีกหนึ่งนะ แล้วก็จะได้ boost water mill จะได้สร้างเสร็จเร็วๆนะครับ
One man's magic.
น้ำท่วม โอเค engineering เสร็จแล้วนะอันนั้นซี่ผมจะตายได้นะ แต่ตาหน้าก็ตายอยู่แล้ว ผมเก็บไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ทีนี้เนี่ยผมสร้างนี่ฟาร์มตรงนี้นะ ถ้าผมเดินไปตรงนี้ใช้เวลานานไหม สร้าง granary granary แล้วกันนะครับ ห้าตา engineering เสร็จแล้วนะครับ mathematics ต่อเลยนะครับอนันซี่ผมก็ไปเรียบร้อยนะ โอเคมี ผมอัญเชิญฮีโร่ดีไหมกีตาวะสิบเอ็ดตาสุเหงาคง อืม แอบนานไปนิดนึงอ่ะ ไอ้แต่มันมีนักดาบมาหวังว่าทหารโรมจะช่วยผมไหม หวังว่านะครับนะเดี๋ยวย้ายไปหน่อยแล้วเดี๋ยวย้ายขึ้นไปตรงนี้ หรือผมควรจะสร้างนักธนูดี อืม ต้องสร้างนักธนู สร้างนักธนูก่อนแล้วกันนะ ป้องกันตัวเองจาก barbarian นะครับ สร้างเหมืองตรงนี้แล้วกันนะครับ นะ เพื่อจะได้ boost ตัว apprenticeship ด้วยนะครับ ต้องสร้างเหมืองสามอันนะ แล้วตรงนี้ ฮิล โอเค โรมช่วยกำจัด barbarian ให้ผมนะ ดีครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ตรงนี้เก็บแล้วกันนะ ห้าสิบสี่ food โอเค นะครับ ครับ ผมคิดว่าผมสามารถตั้งเมืองได้สองเมืองนะ แต่ผมเป็นห่วงอเล็กซานเดอร์ว่าจะสร้างทหารออกมาเยอะนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ต้องระวังให้ดีว่าจะป้องกันเมืองได้ไหม โอเค เดี๋ยวผมตัดตรงนี้เลยนะ นะครับ ตัดตรงนี้ ไม่สร้างเหมืองนะครับ Boost Apprenticeship ได้เรียบร้อย นะ แล้วผมก็จะวางเขตโซนตรงนี้เลยนะ นะครับ เดี๋ยวสร้างนักธนูให้เสร็จก่อน
If I were again
ครับ <laughs> มี barbarian ตรงนี้แล้วนะ ชีวิตผมจะยุ่งยากขึ้นเล็กน้อยนะครับ อืม ผมสามารถใช้เงิน สองร้อยสิบห้า โกเพื่อซื้อ ใช้เงิน สามร้อย โกเพื่อจะ อืม จริงๆ สี่ร้อยหกสิบ โกเลยเหรอ สา- สามารถใช้ สี่ร้อยหกสิบ โกในการจ้างให้ barbarian เนี่ยไปทำการบุกมาเซดอนนะ ถ้าผมทำได้นี่เจ๋งมากเลยนะ ดูซิว่าทำได้หรือเปล่า ผมมีเหล็ก สี่สิบ อัน ได้ด้วย เหมือนจะต้องรอตาต่อไปนะ ผมควรทำไหม หรือผมควรจะช่างมันแล้วก็ปล่อยมันไป <laughs> มีหลายทางเลือกไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง จริงๆก็เป็นความคิดที่ดีนะ อืม ผมรออีกตานะ ผมก็จะได้เงินนะ ทีนี้อันนี้ผมก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะ อย่าเพิ่งยิง ไม่ต้องยิงก็ได้นะ ก็ปล่อยไปก่อนนะ Mathematics เสร็จแล้วนะครับ ไป Apprenticeship ต่อเลยนะ โอเค เงินถึงแล้วนะ ไหนลองดูซิ จ้างบาบาเลียนให้ไปบุกมาเซดอน มันจะเป็นยังไง อยากรู้เหมือนกัน แล้วจ้างยังวะ ยังไม่จ้างเหรอ เอ้า ไม่ได้กดไปแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น ยังไม่กด หรือว่ายังไง งง ต้องรออะไรหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ เอ่อ สร้าง market แล้วกันนะครับ เมืองนี้นะ เดี๋ยวลองดูตาต่อไปว่าเป็นไง ไม่เห็นได้เลย <laughs> ทำไมอ่ะ เอาได้แล้ว เอ้า งง อะไรวะ <laughs> ทำไมเมื่อกี้กดไม่ติด <laughs> ช่างมัน โอเค ผมสร้างเมืองต่อเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาสร้างตรงนี้แล้วกันนะครับ นะ สร้างเมืองตรงนี้ เดี๋ยวสร้างฟาร์มตรงนี้เลยนะครับ โอเค นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฟาร์มละ ขาดอีกฟาร์มหนึ่งจะได้ boost ตัว Feudalism นะ อืม นะ ผมคิดว่าผมสร้าง settler อีกคนแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไหนๆก็ใส่การ์ดตัว settler ตรงนี้ไว้อยู่แล้วนะ อืม จริงๆผมว่าผมไปออสเตรเลียไปตั้งเมืองตรงนี้ดีกว่า นะตรงนี้ดีกว่าหกตานะแล้วเดี๋ยวผม ชิดอย่างนี้นะ แล้ว settler ดีไหมนะ ผมว่าหยุด settler ไว้ก่อนดีกว่านะไปสร้าง builder แทนนะแล้วผมย้ายแมกนัสอะไปเมืองเดกูนะแล้วก็จะไปเริ่มตัดไม้ทำลายป่าเพื่อพัฒนาเมือง ให้ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วผมจะย้ายพิงกาล่ามาเมืองกอนจูตรงนี้นะครับเมืองหลวงผม ไหนบอกว่ามันจะไปโจมตี มาเซดอนไงอะไรเนี่ยไอ้ ยิงแม่งเลย <laughs> หงุดหงิด <laughs> ต้องมาซ่อมอีกครับหนึ่งตา จริงผมย้ายแมกนัสมาเมืองที่สองของผมก่อนดีกว่านะเพราะเดี๋ยวผมจะตัดป่าตรงนี้สร้างฟาร์ม นะแล้วค่อยย้ายไปเมืองเดียกูนะครับ ทำไม
Invincibility lies.
บาบาเรียมันยังมาล่ะบอกให้ไปโจมตีมาเซดอนอะไรวะ โอเค defensive tactics เสร็จแล้วนะ feudalism เลยนะครับ อันนี้ holy site ซ่อมเสร็จแล้วเนอะ ไปโซวอนต่อเลยนะ เอ้ย governor ผมโปรโมทพิงกาล่านะครับ policy card เปลี่ยนจาก settler เป็น builder แทน หรือจริงๆ insule ก็ได้นะ นะ insule ดีกว่านะจะได้เพิ่ม housing นะครับผมเป้าหมายผมต่อไปคือทำให้เมืองนี้มีประชากรถึงสิบ ให้ได้นะ โอเค ไปละ <laughs> โอเคครับ เยี่ยมโอเค โอเค สร้าง government plaza นะครับ builder ตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมมาตัดป่าตรงนี้นะ แบบเล่นยังคงมาแถวนี้มาป้วนเปี้ยนแถวนี้ <laughs> ตลอดเลย เออเซ็ง ทำไมไม่เห็นไป นี่ไปบุกอเล็กซานเดอร์จริงปะเนี่ย โอ้ย น้ำท่วม บุกจริงใช่ไหม แล้วมันต้องมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ด้วยเนี่ย โอ้ย เซ็งจริงๆ นะครับ บัสเซลหรือมุสแคตโบโนสไอเรสแล้วกันนะ ครับ จะเจอฮิมิโกะ โอ้ ดีครับฮิมิโกะ โอ้ย เบื่อจริงๆเลย หวังว่าจะไม่ทำอะไรเมืองผมนะ มันก็ยังทำลายเมืองผมอยู่ดี
There is no easy way.
มันบุกอเล็กซานเดอร์ยังไงวะ ไม่เข้าใจ อ่ะ เซ็ง ก็ต้องสร้างนักธนูอยู่ดีนะครับ Education ต่อเลยนะครับ เจ็ดตา ตรงนี้ Holy Site เสร็จแล้วเนอะ Governor ผมโปรโมท Researcher เลยนะ และแมกนัสผมจะย้ายไปเมืองแดกูนะครับ ส่วนอันนี้ผมสร้าง ผมสร้างเป็น Audience Chamber แล้วกันนะ Audience Chamber แทนตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ผมก็สร้าง Builder นะครับ นะ ผมสร้างเมืองตรงนี้ต่อเลย มันก็ยังตี มันไม่เห็นมันจะไปบุก <laughs> อเล็กซานเดอร์ยังไงเลยว้าครับ เข้าไปซ่อนในเมืองนะ เซ็งจริงๆ คืออยากสร้างฟาร์มแต่ว่าอาจจะทำไม่ได้ เพราะว่า เออเพราะว่านะถ้าผมสร้างฟาร์มตรงนี้ มันจะยึด unit ผมแน่นอนนะ คิดอยู่เหมือนกัน ผมอาจจะมาต้องมาสร้างฟาร์มตรงนี้นะ สร้างฟาร์มตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน จะได้ boost ตัว feudalism นะครับ โอเค เอ่อ เดี๋ยวอัปเกรดตรงนี้นะ แล้ว archer คนนี้ผมมาอยู่ตรงนี้นะกลับมาได้สร้างฟาร์ม boost feudalism ครับ เยี่ยม เอ่อโอเค แล้ว archer ถ้าสร้าง archer อีกคนผมก็จะได้ boost missionary ได้เลยนะ ใช่ไหม ใช่นะ จะ boost missionary ได้นะสร้าง archer อีกคน โอเค มาก็จัดเต็มมาก <laughs> นะต้องยิงนะครับ ยิงรอบที่หนึ่ง อันนี้กลับขึ้นไปก่อนนะข้ามแม่น้ำมาก่อนนะ เดี๋ยวผมใช้เงินซื้อ library ตรงนี้เลยแล้วกันนะ ไม่งั้นคงไม่ได้สร้างสักทีนะครับ ซื้อไปเลย แล้วก็มันก็ทำลาย
In democracy,
ฟาร์มผมราบคาบ <laughs> เซ็งจริงๆเลย ไม่เห็นมันจะบุกอเล็กซานเดอร์ตรงไหนเลย เปลี่ยนมาใส่การ์ด builder นะครับ นะ ตรงนี้แทนนะครับ โอเค ยุคกลางแล้วนะครับ และจะเป็นยุคทองด้วย
It is the mark of an edu-
นะงั้นผมเอา monumentality นะครับ สามารถซื้อ faith ใช้ faith ซื้อ settler กับ builder ได้นะครับ ซึ่งทำให้ผมคิดว่าผมจะใช้ faith ซื้อ settler เลยละกัน คนที่หนึ่ง ใช้ faith ตรงนี้ซื้อ trader ด้วย อีกอันหนึ่งนะครับ โอเค education เสร็จแล้ว ต่อไปผมไป missionary เลยนะครับ โอเค โอเค ตรงนี้ผมต้องยิง ยิงที่หนึ่ง ยิงรอบที่สองก็ยังไม่ตายนะครับ ให้ Great Scientist เออสองเท่าแล้วกันนะ น่าจะมีประโยชน์กับผมมาก แล้วอันนี้ไม่สำคัญมากเนอะ Industrial แล้วกันนะ ผมลงกับ Great Scientist รัวๆเลย ว่าจะได้ไหม อ่าครับ Great Scientist ได้ double จริงด้วย เยี่ยมครับ เยี่ยม ซึ่งไหนดูซิว่า อ่ะผมได้ สิบสองจุดสิบสองจุดหก เนี่ย อืม โอเค แล้ว barbarian เมื่อกี้ไปไหนอะ <laughs> เอ๊ะ งง เอ๊ะ ผมมองอะไรผิด หรือมันวิ่งเข้าชน ก็ไม่ใช่นี่ เอ้า มันไปไหนวะ ผมไม่ได้ฆ่ามันนี่ใช่ไหม <laughs> ช่างมัน ช่างมันแล้วกัน โอเค ซ่อม ซ่อม holy site นะครับ นะ โอเค กวาจูจริงๆ จริงๆผมส่งไปจินจูดีกว่านะจะได้สร้างถนนได้ยาวๆนะครับ นะ ดีกว่าดีกว่า ยังคงมาเรื่อยๆ <laughs> เซ็งจริงๆเลย นะ ผมคิดว่าผมควรจะ summon ซุงเอาคงดีกว่านะ ไม่งั้นไม่ไหวว่ะ มันคงไม่เสร็จสักทีอ่ะ <laughs> ผมมาตรงนี้นะ แล้วก็ฮิวก่อน Audience Chamber เสร็จแล้วนะครับ ไปนะครับ University เลย โอเค ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมสร้างทำการค้าขายไปเมืองชอนชินแล้วกันนะครับ นะ ตรงนี้จะได้สร้างถนนยาวมาเมืองนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใช้เฟซซื้อ Builder นะ ซื้อไม่ได้ ตาหน้าถึงจะซื้อได้ โอเค เอาไม่ไร settler มาอยู่ในเมือง โอเค ซื้อได้ ซื้อได้ ซื้อ Builder ตรงนี้นะครับ นะ เดี๋ยวผมมาทำการตัดทรัพยากรทั้งหลายทั้งมวลนะครับ เพราะว่ามีแมกนัสอยู่ในเมือง เพื่อเร่งการโต
Remember that people
โอเคมิชชันนารีเสร็จแล้วนะ เอ่อ ตอนนี้น่าจะตายนะ ผมกระหน่ำยิงนะ โอเค อย่างนี้ นะ แล้ว โอเค อันนี้ผมก็ตัดเลยนะครับ ตัดโชะแล้วผมก็ลงเขตอุตสาหกรรมตรงนี้นะ โอเค ผมมาตรงนี้ แล้วผมก็เก็บเกี่ยวนะ เร่งประชากร แล้วก็เดี๋ยวสร้างทางส่งน้ำตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมสร้างเขตอุตสาหเอ่อ เขตอุตสาหกรรมก่อนดีไหม สร้างเขตอุตสาหกรรมก่อนแล้วกันนะ ผมสร้างเขตวิทย์ตรงนี้ได้นะ ถ้าจะจะทำนะ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ต้องประชากรเจ็ดก่อนเนอะอ่ะผมลืมเปลี่ยน Civic นะ <laughs> เพลินไปหน่อย เดี๋ยวไป Research Medieval Fair ก่อนนะครับ โอเค สร้าง Industry เลยเรียบร้อย Industry อันแรกนะครับ
Betwixt the stirrup and
โอเค Stirrup เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะไป Sailing แล้วก็ Celestial Navigation แวะ เอ่อ แวะไป Research สองเทคนิคก่อนนะ เพราะว่าผมจะสร้างท่าเรือในสองเมืองนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเก็บหินตาต่อไปนะ จริงๆผมใช้เงินซื้อตรงนี้ได้นะ แล้วก็มาเก็บหินตรงนี้ดีกว่านะครับ เก็บหินสองอันเลยนะ
Vessels large.
โอเค แล้วผมก็เก็บหินเลยนะครับ เรียบร้อย Industry Zone แล้วก็สร้างทางส่งน้ำต่อนะ เก็บหินตรงนี้เลย เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อไปเดี๋ยวผมสร้าง Workshop สิบสาม ตาใช่ไหมอ่า Workshop สิบสาม ตานะ ซึ่งผมสามารถซื้อ เดี๋ยวผมซื้อ เดี๋ยวผมเอา Builder คนเนี้ย แวะมาตัดป่าตรงนี้นะ เราจะได้สร้างโซนตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมสร้างเมืองนะครับ ซึ่งเมืองนี้ผม ดูสิ สร้างอะไรได้บ้าง เดี๋ยวสร้าง commercial hub ตรงนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้ layout ประมาณนี้นะครับ ผมกดผิดปุ่มเมื่อกี้
And all I ask
เวรกรรม เออ ไม่เป็นไรนะ grievance เก้า ผมผมจะสร้างเมืองนี้ตรงนี้อยู่ดี สร้างไปช่าง <laughs> นะครับนะ grievance เยอะป่าวะ ห้าสิบเก้า โอเค พอไหวอยู่ <laughs> Barbarian เยอะมากเลย ผมว่า Barbarian น่าจะเยอะแหละ เพราะว่าเหมือนทหารของอเล็กซานเดอร์หมายถึง Barbarian น่าจะไปบวกอเล็กซานเดอร์แหละ เพราะว่าทหารของอเล็กซานเดอร์เหมือนจะน้อยลงนะ อยู่ตรงนี้ก็ยิงได้นะ ผมซื้อช่องนี้ก่อนนะ ป้องกันไม่ให้โมเจนดาโรมันมาได้ช่องนี้ไปนะ เพราะผมจะสร้างเขื่อนตรงนี้นะครับ โอเค ฟาร์มตรงนี้เดี๋ยวผมเดินมาช่องตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมซื้อช่องนี้ แล้วผมตาหน้าผมตัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลงเขตสวอนนะครับ ตรงนี้ผมสร้าง Industrial Zone เลยนะ เขตอุตสาหกรรมตรงนี้ นะ แล้วเดี๋ยวส่งแมกนัสมาตัด ตัด เอ่อทำการปรับปรุงช่องพวกนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ตัดเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวลงเขตโซวอนเลยนะครับ เจ็ดตาเองจริงๆ ลงเขตโซวอนก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยว โอเค builder คนนี้ผมกลับมาพัฒนาช่องเอ่อฟาร์มนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมย้ายแม็กนัสไปเมืองกวางจูนะครับ โอเค ประชากร สิบ แล้ว Civil Service นะครับ เรียบร้อย Pound Maker ผม มาสร้างพันธมิตรเป็น Military แล้วกันนะ ต้องจ่ายเงินแต่ไม่เป็นไรได้ นะครับ เผื่ออนาคตผมอาจจะทำสงครามกับอเล็กซานเดอร์นะ ซึ่งอคงเสร็จแล้วนะครับอ้า ทำไมเดินไปอย่างนั้นล่ะ <laughs> ตีไม่ได้เวรกรรมช่างมัน ยิงไป <laughs> ครับ เอ่อ ผมจะลงเขต Commercial Hub ต่อเลยนะ สิบเอ็ด ตานะ เดี๋ยวผมต้องเก็บเงินซื้อ ซื้อมหาลัยด้วยนะ เพราะผมจะ boost ตัว Astronomy นะครับ ซึ่งจะต้องสร้างมหาลัยติดกับภูเขา เนอะโอเค โอเค เดี๋ยวผมส่งอูฐผมไปเมืองเปียงยางนะ จะได้เร่งให้เมืองมันโตเร็วขึ้นนะครับ
Here the dark brown.
เจอ Giant Causeway ด้วยอยู่ไหนวะ อยู่ตรงริมด้านนี้เลยนะ ไกลมากนะครับ โอเค Builder คนนี้ผมสร้างฟาร์มนะครับ
The more science intervenes in warfare,
โอเค เอ่อ ผมอัปเกรด scout ผมก่อนนะ แล้วไหนดูซิว่ามี niter ไหม มีตรงนี้หนึ่งอัน ไหนหาหน่อย niter หนึ่งตรงนี้อเล็กซานเดอร์ตรงนี้นะ โอเค ไม่มีใกล้ๆเมืองผมเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งเอาคงมากำจัด จริงๆไม่ต้องก็ได้นะ ให้ ก็ให้ barbarian มัน ยุ่งต่อไปนะ เดี๋ยวผมหยุดหนึ่งตาก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ fortify ไป ครับส่วนเมืองหลวงผมผมว่าจะสร้างเขตทหารนะครับนะเพิ่ม production ให้หน่อยหนึ่งแล้วก็เผื่อจะได้ boost ตัว gunpowder ด้วยนะถ้าสร้าง armory ได้นะครับโอเคมีคนกำจัดแคมป์ได้แล้วนะ ผมคิดว่าผมอาจจะใช้ซุนหงอคงเนี่ยมาทำลายเมืองของอเล็กซานเดอร์ ดูสิ ถ้าผมมาอยู่อย่างนี้โอ้ทหารเยอะ <laughs> ครับ skip ไปก่อนนะ นะอีกเมืองที่มาตั้งเอ่อที่มาน่าตั้งนะครับก็คือด้านนี้นะเพราะว่าเมืองนี้ผมสามารถ วางเขตเออไม่ใช่วางอุทยานแห่งชาติได้เหมือนกันนะเนี่ยวางได้หลายอันเลย นะครับถ้าวางแผนดีๆนะยังไงก็เท่านี้ก่อนแล้วนะครับเราถึงตาที่หนึ่งร้อยแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับไว้เจอกันตอนต่อไปครับสวัสดีครับ